ในคลิปก่อนหน้าที่ผมได้เคยอธิบายเอาไว้ว่าถ้าหากว่าเป็นปืนที่ดีควรจะมี stat เป็นยังไง บางครั้งการที่เรามีปืน stat balance เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้อย่างง่ายดายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนลงแรงในการบิวอะไร อย่างลำบากนะผม แต่บางครั้งนะครับปืนบางประเภทนั้นก็เป็นปืนที่อาจจะไม่ได้มี stat ที่ค่อนข้างดี ยกตัวอย่างอย่างเช่น damage ที่น้อยหรือแม้กระทั่ง reload ช้านะผม บางคนอาจจะไม่ได้มองเพียงแค่ว่าปืนนี้อาจจะเป็นปืนที่ดีบางครั้งขอแค่ให้มันเนี่ยสามารถเอามาใช้เล่นระดับความยากสูงๆเล่นแล้วเล่นได้เนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมครับ และในวันนี้ครับผมผมจะมาแนะนำปืนกระบอกหนึ่งครับผมซึ่งเป็นปืนที่มี damage เนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็ reload นานด้วยผม แต่ stat อย่างอื่นนั้นถือได้ว่าเป็น stat ที่ค่อนข้างกำลังดีเลยนะครับผม และปืนกระบอกนั้นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เลยครับผมก็คือปืนนี้เลย โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะครับและในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Payday ทู หรือว่า Payday สอง นั่นเองครับผม และวันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ The Build กันเช่นเคยนะผม โดยรายการ The Build นะผมเป็นรายการที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ Request ปืนหรือแม้กระทั่งอาวุธต่างๆ ให้มาผมทำเป็น Build แล้วตามที่ท่านผู้ชมเนี่ย request มาได้เลย ผมว่าจะเป็นปืนเป็น perk หรืออะไรครับผมก็สามารถ request กันมาได้เลยนะผมและในวันนี้ผมผมเองก็ได้รับการ request มาจากคนดูท่านหนึ่งครับผมซึ่งเขาเองก็ได้ทำการขอปืนกระบอกนี้มาผมก็คือ Valkyria นะผม โดยปืน Valkyria ครับผมเป็นปืน Assault Rifle นะผมซึ่งปืนนี้มีชื่อจริงอยู่ชื่อว่า วี เอส เอส อะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกต้องหรือเปล่าบางครั้งก็อาจจะเรียกว่า เอ เอส ว บางครั้งก็เรียก วี เอส เอส เหมือนกันนะผมผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะเรื่องปืน ถ้าหากว่าท่านผู้ชมรู้เรื่องปืนอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผมอธิบายปืนนี้ให้ผมทีนะฮะ เอาล่ะมาดูทางด้านปืนกันดีกว่านะผมปืนเนี่ยเอาจริงๆเป็นปืน ดี แอล ซี นะผมแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นปืนกระบอกนี้ ถูกนำไปใช้ในโหมดเล่นบูเยอะเท่าไหร่ผมบางครั้งเราอาจจะเห็นใน ผู้เล่นบางคนเนี่ยหยิบเอามาใช้ในการเล่น stealth ซึ่งก็เป็นปืนที่ค่อนข้างดีผมเพราะว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันมีเก็บเสียงของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะผมซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ย เอาไปใช้เล่นในโหมด stealth ได้นะผมแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะเอาปืนเนี่ยไปเล่นบูเนี่ยก็ผมเองก็คงอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ผมเพราะว่าเป็นปืนที่มี damage เบาแล้วก็ไม่ค่อยมีคนหยิบเอามาใช้เป็น meta กันเท่าไหร่นะผมแต่ถึงแม้ว่า Valkyria นะจะเป็นปืนที่ไม่ได้มีติด top meta ในเกมนี้เยอะเท่าไหร่แต่ก็ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถลองศึกษากับปืนกระบอกนี้ไปพร้อมๆกับผมก็ได้ผมแล้วก็ท่านผู้ชมก็อาจจะลองปรึกษาตัวเองนะผมว่าปืนเนี่ยนะเป็นปืนที่ดีได้จริงหรือเปล่านะผม นะฮะเอาล่ะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาผมเราก็ไปดูกันทางด้านช่วงถัดไปกันได้เลยนะผม ไปดูกันเลย โอเคนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงรีวิวปืนแล้วก็ stat ปืนกันนะผม สำหรับปืน Valkyria ครับผมปืน Valkyria นั้นเป็นปืน Assault Rifle นะผมแล้วก็เป็นปืนที่มาจาก ดี แอล ซี ที่มีชื่อว่า Soku Character Pack ครับผม โดยใน ดี แอล ซี นี้ผมท่านผู้ชมเนี่ยก็จะได้ตัวละครใหม่มาก็คือตัวละครโซกุนะครับผมแล้วก็หน้ากากของแกนะครับผมแล้วก็จะได้ perk ส่วนตัวของแกนะครับผมก็คือ perk Glider นั่นเองซึ่งก็ดีมากนะแต่เอาไปเล่นความยากสูงอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ รวมทั้งปืนใหม่ครับผมที่ชื่อว่า Valkyria ครับผมนั่นแหละฮะโดยปืนนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะก็คือปืนนี้เนี่ยมันจะเป็นปืนที่มีเก็บเสียงของมันอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วนะผมเพราะงั้นปืนนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะมันจะทำให้เราเนี่ยยิงเก็บเสียงได้ผมก็เหมาะกับการเล่น stealth นะผมแต่การเล่นบู๊เนี่ยจะเล่นได้ดีจริงหรือเปล่าก็มาลองดูทางด้าน stat กันเลยดีกว่านะผมทางด้าน stat ของมันนะผมก็คือ magazine นะผมตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ นัดต่อแม็กนะผมสามสิบ นัดต่อแม็กก็ถือได้ว่าเป็นระดับพื้นฐานปกติของปืน Assault Rifle ทั่วไปครับผมมาดูทางด้าน Total Ammo ผมก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นัดนะผมสองร้อยยี่สิบ นัดเนี่ยถือได้ว่ากำลังสูงเลยผมเพราะปกติปืน Assault Rifle Damage ระดับกลางๆเนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆผมในการที่เรามี สองร้อยยี่สิบ เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงศัตรูแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกระสุนได้นั่นเองนะผมและพอเรามาพูดถึงด้านกระสุนใช่ไหมฮะท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยแล้วว่าปืนแบบนี้เนี่ยอัตราการเก็บกระสุนจะอยู่ที่เท่าไหร่นะผมก็จากสังเกตได้จากที่ mod ผมใช้ผมมันจะบอกว่าอัตราการเก็บกระสุนของมันเนี่ยอยู่ที่ราวๆ แปดจุดเก้าหนึ่ง นัดครับผมอันนี้น้อยสุดนะ แปดจุดเก้าหนึ่ง นัดต่อหนึ่งกล่องครับผมไปจนถึงระดับสูงสุดเนี่ยก็คือ สิบหกจุดสามสาม นัดต่อหนึ่งกล่องนะผมซึ่งก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยครับผมอัตราการเก็บกระสุนเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยครับผมนะฮะก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถยิงเปไม่ว่าจะยิงอยู่ระยะไกลๆแค่ไปเก็บกล่องสองกล่องก็อาจจะเพียงพอต่อการใช้ยิงศัตรูก็ได้นะผมมาดูทางด้าน fire rate นะผม fire rate นะฮะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบหกครับผมซึ่งก็ถือได้ว่าค่อนข้างสูงเลยผมสูงแบบนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถ burst เคลียร์ศัตรูที่มีเลือดเยอะๆก็ได้เช่นกันนะผมแล้วก็ถ้าว่าเราเล่นสายอย่าง critical อะไรเงี้ยการที่เรามี fire rate สูงๆเนี่ยก็จะทำให้เราเคลียร์ศัตรูอย่าง Dozer หรือแม้กระทั่ง Taser เนี่ยก็ยังได้ผมและสิ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราเคลียร์ศัตรูเลือดเยอะๆได้ไวเนี่ยก็คือ damage ใช่ไหมฮะแล้วพอมาลองดูทางด้าน damage ของปืน Valkyria ของเราผมซึ่งพื้นฐานของมันนะผมอยู่ที่ห้าสิบนะผมแล้วก็สูงขึ้นมาเป็น ห้าสิบสองจุดห้า ผมเพราะว่าบวก damage จาก perk ของเรานั่นเอง damage ห้าสิบสองนะผมเป็น damage ระดับต่ำนะผมใกล้เคียงอาจจะไม่อาจจะไม่ต่ำถึงระดับแอมค่าแอมค่าประมาณสี่สิบห้ากว่าๆนะผมส่วนระดับแบบเนี้ยห้าสิบกว่าๆ damage ห้าสิบกว่าๆผมก็มองว่าเป็น damage ระดับต่ำแล้วนะผม damage ระดับต่ำแบบนี้เนี่ยอาจจะเคลียร์ศัตรูปกติเนี่ยก็ลำบากแล้วผมแต่ผมก็ไม่แนะนำปืนกับแบบนี้ในการเคลียร์ศัตรูเลือดเยอะอย่าง Dozer นะผมเพราะว่า damage ห้าสิบเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเทียบเท่ากับปืน Assault Rifle damage ระดับ เจ็ดสิบ แปดสิบ พวกนี้ผมพวกนี้จะเคลียร์ได้ค่อนข้างเร็วกว่าผมมาลองดูทางด้านค่าความแม่นยำผมค่า accuracy นั่นเองอยู่ที่ห้าสิบหกนะผมห้าสิบหกเนี่ยพื้นฐานก็คืออยู่ที่ระดับกลางๆแล้วผมแต่ว่าเราสามารถแต่งให้สูงแต่อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากผมนะฮะอาจจะได้ประมาณสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือไม่ก็อาจจะไม่ถึง เก้าสิบอะฮะประมาณเนี้ยเป็นปืนที่แต่งค่า accuracy สูงๆไม่ได้ผมเพราะว่า อุปกรณ์แต่งของมันเนี่ยค่อนข้างน้อยผมเพราะงั้นอาจจะมีปัญหาเวลายิงไกลๆก็ได้ผมแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ไม่ต้องกังวลไปนะผมเพราะว่า ค่า stability พื้นฐานนะผมอยู่ที่ หกสิบสี่นะผมและเราสามารถแต่งจนเต็มถึง หนึ่งร้อย ได้ผม ถึงแม้ว่าจะอาจจะแต่งค่า accuracy สูงไม่ได้แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะผมเพราะว่าปืนนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ลองบิวตามสายยิงทั่วไปอะไรเงี้ยค่าความแม่นยำอันเนี้ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ผมเพราะว่าปืนกระบอกนี้เวลายิงไปแล้วเนี่ยมันก็ยิงค่อนข้างนิ่งนะฮะเอาจริงๆคือถ้าแต่งดีๆเนี่ยมันจะทำให้เรายิงได้นิ่งมากเลยนะผมแล้วมาดูทางด้านค่า concealment นะผมค่าการปกปิดนะฮะอยู่ที่ระดับ ยี่สิบหก หน่วยผม ยี่สิบหก หน่วยนี้คือ great เลยนะผมดีมากเลยนะผมเพราะว่าปกติคือ ปืน Assault ทั่วไปเนี่ยถ้า อยู่ระดับปกติเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ up นะผมอาจจะไม่เกิน ยี่สิบห้า ประมาณเนี้ยการที่มี concealment ยี่สิบหก เนี่ยคืออะไรครับคือปืนกระบอกนี้นะผมเราสามารถแต่งให้ถึง ค่า detection ประมาณ สาม หรือ สี่ ก็ได้ผม สาม หรือ สี่ แบบนี้เนี่ยจึงทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเหมาะกับการเล่นกับพวกบิวอย่างสาย dodge Robo อะไรเงี้ย Robo Sneaky Bastard นะผมประมาณนี้ ซึ่งก็การที่แต่งแบบนี้ก็จะทำให้เล่นสายพวก dodge อะไรเงี้ย dodge คิก็เล่นได้ผมเพราะว่าค่า detection ต่ำได้อย่างแน่นอนนะผมแล้วมาลองดู stat อันถัดไปผมก็คือค่า trace นะผมค่า trace นะฮะปืนกระบอกนี้อาจจะเป็นปืนที่ค่อนข้างแปลกนิดหนึ่งนะผมเพราะว่า นี่เป็นปืนกระบอกเดียวผมที่มีค่า trace พื้นฐานอยู่ที่สูงนะผม ศูนย์เนี่ยแล้วคือท่านผู้ชมเนี่ยไม่สามารถแต่งเพิ่มอะไรได้เลยนะผมใช่แล้วฮะด้วยความที่ว่าปืนนี้เป็นปืนที่มีเก็บเสียงของมันอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วเนี่ยจึงทำให้เราไม่สามารถ แต่งหรือเพิ่มค่า trace ขับปืนกระบอกนี้ผมเพราะงั้นหากใครที่เล่นสาย perk แบบ ที่เน้นค่า trace หรือแม้กระทั่งทำให้ศัตรูกลัวอย่าง Sociopath หรือแม้กระทั่ง Muscle อะไรเงี้ยปืนกระบอกนี้ผมก็ไม่แนะนำนะผมเพราะว่านั่นแหละค่า trace มันน้อยผมอาจจะไม่ synchronize กับ perk สายทำให้ศัตรูกลัวอะไรอย่างนี้นะผมนะฮะแล้วมาลองดูทางด้านอันถัดไปผมก็คือ reload time ผมระยะเวลาในการ reload นะผมท่านผู้ชมสังเกตตัวเลขแล้วก็อาจจะต้องกังวลใจนิดนึงนะผมเพราะว่า ระยะเวลาในการ reload ของมันนะผมอยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะผม สามจุดเจ็ด นะฮะอันนี้คือเวลาตอนที่เรา reload แบบเต็มแม็กเปล่านะผม reload แม็กเปล่าคือ สามจุดเจ็ด วินาทีนะผมแต่การ reload แบบ tactical หรือว่า reload แบบยังมีแม็กเหลืออยู่เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองจุดหก วินะผม เห็นได้ไหมฮะประมาณเกือบเกือบสามวิเลยในการ reload ปืนกระบอกนี้ผม และด้วยความที่ว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่มี fire rate แปดร้อยไปจนถึงเกือบเก้าร้อยอะไรเลยเงี้ย และแน่นอนนะ damage ต่ำด้วยการ reload นานมันทำให้ปืนกระบอกนี้ไม่ synchronize อย่างมากเลยครับผมเพราะงั้นการที่เรา มีอะไรที่มาช่วยให้การ reload ปืนของเราเนี่ย reload ได้เร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีครับผมเพราะว่า ปืนนี้ reload ช้ามากจริงๆครับคือถ้าหากใครได้ลองเล่นแล้วเนี่ยจะรู้ได้เลยว่า ปืนกระบอกเนี้ยต้อง reload บ่อยมากแค่ไหนผมโอเคมาดูทางด้าน stat อันสุดท้ายมันครับผมก็คือ optimal range ครับผมหรือว่า damage fall off ของเรานั่นเองอ่าจะเห็นได้ว่าอยู่ที่ระดับสามขีดนะผมสามขีดนี้คือไม่มี damage fall off แน่นอนนะผม แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีใช่ไหมเพราะว่า damage มันต่ำแต่ว่าถ้าหากว่าเสริม damage fall off เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ปืนกระบอกเนี่ยเอ่อคงไม่น่าเหมาะไปใช้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ <laughs> นั่นแหละฮะเพราะงั้นแล้วปืนนี้ไม่มี damage fall off ก็เอาไปยิงศัตรูระยะไกลๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะผมโอเคนะผมตอนนี้เราก็มาลองสรุปข้อดีข้อเสียของปืนหลังจากที่เราได้รู้ว่า stat ของปืน Valkyria เนี่ยมันเป็นยังไงผมโดยมาทางด้านข้อดีกันก่อนเลยผมข้อดีนะอันนี้คือผมจะบอกไว้ก่อนเลยเป็นอันดับแรกก็คืออัตราการเก็บกระสุนของมันดีมากครับผมนะฮะเนื่องจากเป็นปืน damage ต่ำอะไรแบบนี้แล้ว total ammo ค่อนข้างเยอะนะผมอัตราการเก็บกระสุนเนี่ยของมันเนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีนะผมเพราะงั้นทำให้เราสามารถ ไปวิ่งเก็บกล่องกระสุนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกระสุนน้อยนะผมแล้วก็อย่างที่สองครับผมปืนนี้เป็นปืนที่มีค่า concealment สูงมากครับผมเพราะงั้นอาจจะเหมาะกับการเล่นสาย Sneaky Bastard หรือ Robo ระดับ basic ก็ยังได้นะผมแล้วก็อย่างที่สามผมปืนนี้เป็นปืนที่มีเก็บเสียงอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วผมเพราะงั้นจึงทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเล่นสายแบบย่องเบาหรือแม้กระทั่งสายเก็บเสียงอย่าง skill ของ The Professional ระดับ basic หรือ Ace ก็ยังได้นะผมและอย่างที่สี่ครับผมปืนนี้เป็นปืนที่มี fire rate สูงมากนะผมแล้วก็อย่างที่ห้าเลยปืนนี้เป็นปืนที่ยิงค่อนข้างนิ่งครับผม และทีนี้เรามาลองดูข้อเสียกันบ้างนะผมว่าข้อเสียมีอะไรนะผมข้อเสียอันดับแรกของปืน Valkyria นะผมอันดับแรกเลยนะที่เห็นโดดเด่นเลยก็คือการ reload เนี่ยแหละครับก็คือมัน reload นานนะก็คือ สามจุดเจ็ด วิกับ สองจุดหก วินะฮะซึ่งแน่นอนแหละครับ เมื่อปืนมันเนี่ย fire rate สูงแน่นอนว่าคุณจะต้อง reload ค่อนข้างบ่อยผมซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากนะผมและเป็นข้อเสียของปืนนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเลยนะผมปืนนี้เป็นปืนที่มีอุปกรณ์แต่งเนี่ยไม่ค่อยมีหลากหลายเท่าไหร่นะผมแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ที่ช่วยในการ reload speed เร็วขึ้นเลยนะผมถ้าเมื่อเทียบกับปืนอย่าง เจ พี สามสิบหกนะผม เจ พี สามสิบหกเนี่ยยังมี magazine ที่ทำให้คุณอ่ะ reload ไวนะผมแล้วก็เป็นปืนที่มี damage ใกล้เคียงกันด้วยนะครับผมเพราะงั้น ก็เลยทำให้ Valkyria เป็นอีกข้อเสียหนึ่งก็คืออุปกรณ์แต่งของมันเนี่ยไม่มีหลากหลายเยอะเท่าไหร่นะผมแล้วก็ข้อเสียอย่างสุดท้ายผมก็คือเป็นปืนที่มี damage ห้าสิบนะผมซึ่งเป็น damage ระดับต่ำนั่นเองอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่มี damage เพียงพอในการสังหารบูลโดเซอร์นะผมแล้วก็นั่นแหละครับก็คือข้อเสียและข้อดีของปืน Valkyria กระบอกนี้ผมก็ เอาเป็นว่าเราไปลองดูกันทางด้านช่วงถัดไปแล้วผมว่าเราจะแก้ข้อดีข้อเสียของปืนกระบอกนี้กันยังไงผมให้มันเล่นในระดับ Death Sentence ได้นะผมเอาละไปลองดูกันช่วงถัดไปได้เลยครับผม โอเคต่อไปเราก็มาอยู่ในช่วงทางด้านการบิวปืนแล้วก็ skill ของเรานะผมสำหรับปืน Valkyria นะผมในวันนี้นะผมมีให้ประมาณเพียงแค่บิวเดียวครับผมเพราะว่า อย่างที่เรารู้กันไว้ข้อดีของมันใช่ไหมฮะก็คือข้อดีของมันเนี่ยเป็นปืนที่มี concealment สูงเพราะงั้น คลาสเดียวที่อาจจะทำให้เหมาะกับการเล่นสายแบบ concealment สูงๆเนี่ยก็คือสาย dodge ใช่ไหมสาย dodge แล้วก็สาย cri นั่นเองผมเพราะงั้น build ในวันนี้อาจจะมีเพียงแค่สาย dodge เท่านั้นนะผมเพราะงั้นถ้าหากว่าใครอยากจะลองเล่น build อื่นอย่างเช่น Anarchist Berserker อะไรเงี้ย perk อื่นๆหรืออาจจะเล่นเกาะอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องไปหาวิธีกันเอาเองครับผมเพราะว่าปืนกระบอกนี้นั้นเหมาะกับการเล่นสายแบบสายนั่นนะฮะสาย dodge อะไรเงี้ยสาย dodge สาย cri นะผมเอาล่ะมาลองดูกันเลยดีกว่าผมว่าบิวจะเป็นยังไงผม ในวันนี้เนื่องจากมีบิวเดียวเนี่ยแต่ว่าเป็นสาย dodge ใช่ไหมท่านผู้ชมเนี่ย perk อันนี้คือผมขออธิบายเป็น perk ก่อนนะอันนี้คือสาย dodge cri นะผม perk ที่ท่านผู้ชมจะเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น perk dodge อะไรก็ได้ผมอย่างเช่น perk Rogue Burglar Sicario อะไรเงี้ยแฮกเกอร์หรือแม้กระทั่ง Copycat Burglar ก็ได้เหมือนกันเช่นกันนะผมเพราะว่าเป็นบิวสายทางด้านการเล่น dodge ผมเพราะงั้นพวกนี้จะช่วยได้ดีนะผมแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆกับ perk dodge ที่แนะนำกับปืนกระบอกนี้ผมผมแนะนำมีแค่สอง perk เท่านั้นนะผมก็คือ Hacker นะครับผม perk Hacker อันนี้นะผมแล้วก็อีก perk หนึ่งก็คือเป็น perk Copycat Burglar ผมเพราะว่าทำไมนะผมเดี๋ยวผมจะ ไปอธิบายทีหลังนะผมนะเอาเป็นว่าเรามาลองดูกันว่า perk สองอันเนี้ยสามารถทำยังไงได้บ้างผมและเนื่องจากมีบิวเดียวเนี่ยเพราะงั้นผมก็จะ มาอธิบายทางด้านปืนกันก่อนละกันนะผมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูทางด้าน skill นะครับเราไปทีละอย่างก่อนนี้เรารู้เรื่อง perk แล้วมาดูทางด้านปืนก่อน เนื่องจากว่า Valkyria ที่ คนดูเขาขอ request ผมมาเป็นปืนหลักใช่ไหมปืนรองเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับแต่เนื่องจากว่าเป็นปืนที่ ประหยัดกระสุนใช่ไหมแล้วปืนรองคุณจะเป็นปืนอะไรก็ได้ที่อาจจะไม่จำเป็นต้องถึงกับประหยัดกระสุนก็ได้ครับประมาณนี้อาจจะเป็นปืนแบบว่า เอส เอ็ม จี damage แรงๆก็ได้เช่นกันนะผมแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องกังวลเรื่อง ค่า detection ที่อาจจะสูงขึ้นนะผมแต่เพราะงั้นแล้วไม่ต้องห่วงครับผมเพราะว่าผมแนะนำให้ใช้ ห้าทับเจ็ด เอ พี ก็ได้ผมนะจะเป็นแบบมี break point ยิงทีเดียวโล่แตกหัวแตกตายก็ได้เช่นกันครับผมหรือจะใส่เก็บเสียงก็ได้เหมือนกันแต่ผมแนะนำว่าใส่แบบ muzzle ดีกว่านะผมเพราะว่าแบบอ่า muzzle แบบนี้นะครับจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถยิงหัวตัวชิวนัดเดียวตายได้ผมไม่ว่าจะเป็น Dead Wit Dead Sentence ยิงนัดเดียวตายได้ผมอ่าเพราะว่าเป็น Flash Hider ครับผมมันจะเพิ่ม damage ให้สองแต้มซึ่งก็นั่นจะทำให้ปืนของ ห้าทับเจ็ด เอ พี ของเราเนี่ยสามารถยิง one shot โล่ให้ตายได้ผมนะเพราะงั้นแล้วใครที่จะบิว ห้าทับเจ็ด เอ พี ก็แนะนำว่าให้บิวทั้งสองอันนะผมจะได้เอาไปใช้ได้หลากหลายสถานการณ์นะผมนะฮะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะถึงแม้เราจะใส่ Muzzle Flash Hider แต่ค่า detection ที่ผมมีใช้อยู่นะตอนเนี้ยก็ไม่เกินสามนะครับผมเพราะงั้นก็เล่นได้สบายหายห่วงนะผม เรามาลองดูทางด้าน Valkyria ก่อนเลยครับผมว่าบิวยังไงผม เนื่องจากที่ <laughs> นั่นแหละอันดับแรกความสำคัญในการแต่งปืนนะผมก็คือ นั่นแหละครับ skin นะครับผมซึ่ง skin นี้จะเป็น skin ที่อาจจะไม่ได้ดูหวือหวาอะไรมากกับปืน Valkyria ครับผมเพราะว่าเป็น skin ที่ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะผมก็มีเพียงแค่ skin ฟ้า นะผมแล้วก็ skin ชมพูครับผมซึ่งก็มีแค่นี้ skin ชมพูมันก็ไม่ได้สวยอะไรมากครับแต่ใครอยากจะแต่ง custom skin ก็แล้วแต่เลยผมแต่ skin นี้ก็ถือได้ว่าเหมาะแก่การอวดคนอื่นนะครับผม โอเคครับผมมาดูทางด้านอุปกรณ์แต่งของมันอันดับแรกเลยผม Prototype Barrel ผมเป็นบาเรลที่จะลดค่าอ่า accuracy สี่แต้มผมแล้วก็จะบวกค่า concealment ให้อีกสองแต้มผมซึ่งถามว่าไม่ใส่ได้ไหมก็อาจจะก็นั่นแหละฮะคือถึงแม้ว่าเราจะไม่ใส่ไหมท่านผู้ชมก็ไม่ต้องกังวลนะผมเพราะว่าบาเรลของเราเนี่ยเป็นบาเรลแบบเก็บเสียงอยู่แล้วนะฮะเพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไปแต่ที่ต้องกังวลก็คือค่า direction เนี่ยแหละอาจจะไม่เพียงพอผมนะฮะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะถึงแม้ค่า accuracy แปดสิบสี่ อาจจะไม่แตะถึงหนึ่งร้อยก็ไม่เป็นปัญหาผมเพราะว่าปืนนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันเป็นปืนประหยัดกระสุนตราบใดที่คุณไม่คิดว่าคุณยิงไปจนเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาครับผมค่า accuracy แปดสิบสี่ เท่านี้ก็สามารถยิงได้ค่อนข้างแม่นอยู่พอดีนะผมนะฮะ มาดูทางด้าน boost นะผม boost ผมใส่ไปที่ accuracy ผมเพื่อเพิ่มค่าความแม่นยำให้เป็นแปดสิบสี่นะผมแต่ใครจะใส่แบบว่าอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่นะผมใครใส่เอ่อปืนรองเป็นปืนแดก concealment เยอะอะไรเงี้ยก็ใส่เป็น concealment ทางด้านนี้ก็ได้เช่นกันผมหรือจะใส่เป็น เอ็ก พี ก็แล้วแต่เลยผม Charm นะผมแน่นอนครับ Pumpkin นะผมฮาโลวีน อ่า custom ผมไม่แนะนำให้ใส่นะผมเพราะว่าแต่ใครจะใส่ก็ได้นะเพราะว่า damage เรามันน้อยใช่ไหมบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็ถือว่าค่อนข้างดีนะผม แต่ผมไม่ใส่เพราะว่ามันลบค่า accuracy แล้วก็ บวก stability ให้อีกแปดนะผมซึ่งมันก็เกินความจำเป็นที่ผมจะใส่ stability ผมและส่วนเรื่อง damage เนี่ยผมก็ไม่ซีเรียสอะไรครับเพราะว่าปืนนี้คือถึงแม้เราจะทำ damage น้อยๆแต่มันไม่ใช่ปัญหาครับผม นั่นแหละครับเพราะว่าผมมีวิธีจัดการกับปัญหากับพวกโดเซอร์อะไรเงี้ยแน่นอนมีอยู่แล้วนะผม มาดูทางด้าน gadget นะผมแน่นอนนะครับผมก็ต้องใส่ไปที่ Stealth Laser Module นะผมแต่นี้จะเป็น ดี แอล ซี นะผมเพราะงั้นใครที่ไม่มี ดี แอล ซี Max Weapon Pack อะไรเนี่ยก็อาจจะต้องไปซื้อเอาเองผมแต่ เลเซอร์อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าเป็นเลเซอร์อันเดียวที่บวกค่าความแม่นยำนะผมแล้วก็หักลบ Stability แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะ Stability เราถึงหนึ่งร้อยและอาจจะเกินหนึ่งร้อยก็ได้เช่นกันนะผม ส่วน Secondary Sight ผมอันนี้ผมใส่เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบไฮแบบว่าเวลายิงเอ่อเอียงองศาผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ ยิงค่อนข้างแม่นนะสำหรับผมเพราะว่าเอ่อ Field of View ในทางด้านมุมนี้นะผมมันดีกว่ามุมปกตินะผมแต่ใครจะใส่เป็น Concealment ก็ได้เช่นกันนะผมแล้วแต่เลยแต่ผมชอบใส่แบบนี้เพราะว่าเล็งง่ายดีนะผม ส่วน sight ก็ต้องแน่นอนครับเนื่องจากผมไม่ใส่อันนี้เพราะว่ามันบวกค่า stability ใช่ไหมผมก็ใส่ไปทางด้านของ biometric analyzer ครับผม นั่นแหละฮะอันนี้ sight นี้จะเป็น sight ที่บวกค่า accuracy ผมแต่ถ้าใครอยากใส่ sight แบบบวกค่า stability อะไรเงี้ยก็ใส่ sight speculator ได้เช่นกันนะผม แต่จะใส่ sight อย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะผมแต่ก็ต้องระวังเรื่องทางด้านของ concealment ที่ติดลบเกินสองขึ้นไปนะผม และแน่นอนสุดท้ายของมันก็คือ solid stock นะผมเป็นสต็อกสำหรับปืน อันนั้นแหละครับปืนกระบอกนี้ผมเพราะว่าเป็นสต็อกที่ จะบวกค่า stability ให้อีกยี่สิบแต้มผมซึ่งเยอะมากเลยนะจริงๆนะเป็นปืนที่ทำให้ยิงค่อนข้างนิ่งครับผมนะฮะ แต่ข้อเสียก็คือลบค่า consequence สามก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะมันไม่เยอะอะไรขนาดนั้นนะผม เท่านี้ครับผม อันนี้คือ build ของการปืน Valkyria ครับผม แล้วก็ปืนรองของมันนะครับผม ส่วนอ่าของวางจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เลย จะเอา melee จะเป็น Buster ก็ได้เช่นกันครับผม หรือจะเป็นอะไรอื่นที่คุณอยากจะใช้ก็ได้เช่นกันครับผม ส่วนอุปกรณ์ขว้างครับผม ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะผม เนื่องจากว่าผมใช้ ห้าทับเจ็ด เอ พี ในการเคลียร์โล่ ซึ่งแน่นอนมันอาจจะไม่มี damage แรงพอจะไปเคลียร์บูลโดเซอร์เลือดเยอะนะผม เพราะงั้นแล้วผมแนะนำ item อย่างเดียวที่สามารถจัดการโดเซอร์ได้ก็คือ Javelin นะผม Javelin เป็นหอกนะผม ซึ่งจะทำ damage ได้ค่อนข้างแรงมากผม และจุดอ่อนของโดเซอร์นะก็อยู่ที่ตรงหน้าของมันนั่นเอง พอเวลาเรายิงท่านผู้ชมก็อาจจะใช้เป็น Valkyria ยิงกระจกหน้าโดเซอร์ให้แตกก็ได้ผม แล้วก็ปา Javelin เข้าไปตรงกลางหน้าของมัน ก็จะทำให้มันตายได้ใช่ผม ถ้าเอาติดขี้ก็คือทีเดียวตายนะผมแน่นอนเลยนะ ถามว่าดีไหม Javelin ดีครับแน่นอน แนะนำจำเป็นต้องมีเลยนะ ดี แอล ซี นี้ แต่ถ้าหากใครไม่ชอบใช้ไม่คิดว่าปืน damage เรามันก็ถือว่าโอเคอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้เป็นความยากสูง ไม่ได้เจอหน้ากับโดเซอร์ minigun อะไรเงี้ย บางครั้งอาจจะให้ bot เคลียร์เพื่อนร่วมทีมเคลียร์ ก็ใช้เป็น concussion grenade ก็ได้ผม หรือเป็นระเบิดแฟลชนั่นเอง เรียกระเบิดแฟลชหรือมันก็จะเป็นระเบิดไฟก็ได้เช่นกันนะผม แล้วแต่เลยใครจะใช้อะไรก็ได้ วาไรตี้หลากหลายผมจะเป็นระเบิดพิษก็ได้เช่นกันนะผม แล้วแต่เลย แต่ Javelin จะเหมาะในการโซโล่เคลียร์บูลโดเซอร์เลือดเยอะนะผม โอเค มาลองดูทางด้านของ build skill กันเลยดีกว่า ผมก็จะเป็น skill ที่ดูคล้ายๆกับบิวอันที่แล้วใช่ไหมของปืนเอ่ออะไรนะผมลืมชื่อไปละไอ้นั่นแหละ ปืน <laughs> ปืนอะไรผมลืมชื่ออะไรเออทำ build ไปใน part ที่แล้วผมนั่นแหละ จะเป็น build สาย dodge ครับผมนั่นแหละฮะเดี๋ยวผมอธิบายแค่สั้นๆก็พอนะผมนะฮะอ่าก็ combo เดิมครับ basic ก็คือนั่นแหละกับ First Aid นะผม First Aid เอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราเล่นสายบู๊นะครับผม เนื่องจากว่าเราเล่นสายบู๊เนี่ยเราอาจจะมีสิทธิ์เสี่ยงที่จะโดนยิงแตกเกราะแตกตายได้เช่นกันนะผมเพราะงั้นการที่เรามี upper มาใช้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเหมือนแบบว่าเผชิญหน้าศัตรูพยายามคับขันอะไรก็ได้เงี้ยอย่างเช่นทำ objective แล้วให้มันยิงเราอะไรเงี้ยเราก็ dodge ไปช่วงจังหวะบางครั้งอาจจะยิงโดนบ้างไม่โดนบ้าง แต่พอยิงโดนปุ๊บอ่า first aid มันก็จะใช้อัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปกดใช้มันเองเลยนะผมนะ Inspire ก็แล้วแต่ผมใครจะอัพไม่อัพแล้วแต่เลย แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนร่วมทีมไงก็มีไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะผมเพราะว่าผมเล่น public บ่อย แล้วก็มีคนล้มบ่อย ไม่ได้มีใครเล่นเก่งกันตลอดนะครับ เพราะงั้นมี Inspire ไว้ก็อุ่นใจกว่าเยอะนะผม แล้วพอพูดถึงด้านความอุ่นใจผมก็แนะนำจำเป็นต้องมีเลยครับผมโจ๊กเกอร์นะฮะ ไม่สำคัญว่ามันจะ boost เลือดหรือ boost เพิ่ม movement speed ของเรานะผม ที่ผมจำเป็นต้องอัพก็คือมีตัวตายตัวแทนให้กับเราผม เพราะบางครั้งการ dodge กระสุนที่ดีที่สุดก็คือการที่เราไม่โดนยิงเลยผม ใช่เลยฮะ การ dodge กระสุนที่ดีที่สุดคือการไม่โดนยิง และการที่เราไม่โดนยิงเนี่ย ก็คือจำเป็นต้องมีตัวรับกระสุนแทนเราผมก็คือการมีโจ๊กเกอร์มาช่วยเนี่ย มันก็จะทำให้คุณไม่ตกเป็นเป้าเยอะขึ้นไปอีกนะผมนะฮะ โอเค มาดูทางด้าน combo ก็ basic ครับผม Bullseye เอาไว้เล่นอ่าสาย Armor Gating ครับผม แล้วก็ Die Hard ครับผมอันนี้คือใครจะอัพไม่อัพแล้วแต่ครับผมเพราะว่าผมอัพมาทางด้านแบบนี้คือมันประหยัดแต้มมากกว่าอัพ Resilience ระดับ Ace นะผมแล้วเอามาอัพทางด้าน Bullseye แทนนะผมอันนี้ประหยัดแต้มนะแต่ใครจะใช้เป็น Transporter Basic ก็ได้เช่นกันผมมาไต่แต้ม แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะผมแต่ผมชอบใช้ Die Hard ผมเพราะว่าบางครั้งผมเผชิญหน้าศัตรูที่ ยิงเกราะผมอาจจะยิงสองช็อตเกราะแตกอะไรก็ได้อย่างนี้ครับผมหรือไม่ก็ยิงเลือดผม น้อยนะผม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดลงเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะ <coughs> แล้วก็ combo ถัดไปผม Scavenger Basic เก็บกระสุนนั่นเอง แล้วก็อันนี้ครับผม casual ทั่วไปเลยสำหรับปืนสาย Assault Rifle นะครับผม ก็ประมาณนี้ผม อันนี้ว่ายิงเจาะเกราะนะผมส่วนนี้ก็วิ่งไปยิงไปผมแล้วก็อันนี้ยิง body shot ก็จะแรงคล้ายๆ head shot นะผม แล้วก็ combo นี้ก็คือ combo สาย dodge นะผมก็คือวิ่งแล้วได้ dodge แล้วก็ได้ movement speed เพิ่มขึ้น อันนี้ก็เพิ่มค่า concealment อาวุธประชิด ส่วนไดอานีนี่คือเทพมากครับผมถ้าเอาใครได้ลองใช้แล้วใช้เป็นนะฮะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราเล่น dodge แล้วเกราะเราต้องแตกบ่อยผมเพราะงั้นกระสุนครั้งถัดไปที่เรายิงเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดอาการ stagger ผม และการอัพ Ace เนี่ยจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถยิง stagger ใส่ศัตรูได้หลากหลายตัวเลยผมใช่ไหมฮะ ซึ่งถือว่าในยาม clutch moment นะผมก็ ไอ้ skill เนี่ยมันช่วย save ผมไว้ได้บ่อยมากเลยนะ เพราะงั้นผมจำเป็นว่าจำเป็นต้องมีแล้วสำหรับใครเล่นสาย dodge นะฮะ แล้วก็ combo ถัดไปผม Sneaky Buzzard แค่ basic ก็พอผมเพราะว่าค่า concealment ของเรามีถึงเพียงแค่ สาม เองนะผมเพราะงั้นอัพ basic ก็เพียงพอผม รวมทั้ง critical ของโลโบก็ด้วยเช่นกันนะผม อันนี้ก็ combo เดิมสำหรับอุปกรณ์เก็บเสียงนะผม ตัวนี้ The Professional ผมแนะนำว่าจำเป็นต้องอัพ Ace เลยนะผมเพราะว่าการที่เราอัพ Ace มันจะช่วยเพิ่มทางด้านค่าความแม่นยำให้กับอุปกรณ์ที่ใส่เก็บเสียงของเราผมเพราะว่า Valkyria ของเราก็มีค่า accuracy อาจจะไม่เยอะผมเพราะงั้นการที่เราอัพระดับ Ace มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีได้จนถึง แปดสิบสี่ แต้มเลยครับผมก็ถือว่าเยอะนะเอาจริงนะ และก็แน่นอนเล่นคีอย่างเดียวไม่พอก็ต้องเล่นเป็นคีหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผม Unseen Strike นั่นเอง แล้วก็ Fugitive สุดท้ายผม Night Light หากใครเล่นโหมด one down อะไรเงี้ยล้มทีเดียวตาย อาจจะไม่ถึงทีเดียวตายนั่นแหละเออมีไว้ก็อุ่นใจเช่นกันนะผมแต่ถ้าใครไม่ได้เล่น one down ก็ปลดแต้มไปอัพอย่างอื่นได้เช่นกันนะผม โอเคก็หมดแล้วฮะเท่านี้สำหรับบิวนะผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกเป็นครั้งสุดท้ายนะผมก็คือ perk นี้จะเหมาะกับการเล่นอย่างแฮกเกอร์กับ Copycat นะผมผมจะมาอธิบายให้ฟังนะผมว่าทำไม เนื่องจากว่าจุดอ่อนของปืน Valkyria ของเราผมก็คือการ reload ใช่ไหม reload ซึ่งมันนานนะผม แล้วผมจะอธิบายว่าทำไมมันถึงดีครับถ้าเล่นกับ Copycat หนึ่งครับ Copycat นะครับมันมีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือในเวลาใดก็ตามที่ท่านผู้ชมใช้อาวุธปืนสังหารศัตรูครับผมสิบตัวครับผมด้วยไม่ว่าจะเป็นอาวุธหลักหรืออาวุธรองครับผมถ้าฆ่าด้วยอาวุธหลักอาวุธรองคุณก็จะ reload ให้อัตโนมัติครับผมส่วนถ้าหากว่าคุณใช้ปืนอาวุธรองอาวุธหลักของคุณก็จะ reload ให้อัตโนมัติครับผมซึ่งตรงนี้มันจะมาช่วยแก้ขัดในยามที่ท่านผู้ชมแบบ clutch moment อาจจะ คิดว่าตัวเอง reload ไม่ทันเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วใช้ควักปืนอื่นมาช่วยมาใช้ช่วยยิงศัตรูได้เช่นกันนะผม อันนี้อันดับหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ Copycat อย่างหนึ่งก็คือมีอันหนึ่งครับผมก็คือชิ่งกระสุนนะผม ในเวลาที่เราโดนศัตรูยิงใช่ไหมแล้วเรา dodge ได้ไอกระสุนที่ dodge ได้เนี่ยจะชิ่งไปโดนศัตรูใส่มันเองครับผม ในช่วงที่เรา clutch moment อะไรเงี้ยแล้วเราต้อง reload บางครั้งการที่เรา dodge แล้วกระสุนชิ่งไปโดนมันเนี่ย มันก็จะทำให้เรา reload ได้โดยแบบ safety ครับผมประมาณนี้ ก็คือศัตรูมันก็จะตายก่อนในขณะที่เรากว่าจะเราจะ reload เสร็จใช่ไหม Copycat Burka เนี่ยมันเป็นอะไรที่ combo เข้าหากันได้ดีครับผมเพราะว่าเบอร์ก้าเนี่ยก็จะก็เรียกมี dodge เพิ่มขึ้นไปอีกครับผมแล้วก็โอกาสที่คุณไม่ตกเป็นเป้าใช่ไหมเวลาที่คุณต้อง reload คุณก็นั่นแหละคุณก็มีความเสี่ยงที่จะโดนยิงใช่ไหมการที่มีเบอร์ก้ามาช่วยเนี่ยก็จะทำให้ combo Copycat เบอร์ก้าเนี่ยโหดขึ้นไปอีกนะผมในสถานะของสายเล่น dodge นะผม และแฮกเกอร์ล่ะแฮกเกอร์ดียังไงผมแฮกเกอร์ก็มีดีเพียงแค่ feedback เท่านั้นนะผมก็คือ บางครั้งท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเล่น perk แฮกเกอร์สาย dodge เนี่ยเอาไว้ใช้กดแฮกเกอร์ปุ๊บแล้วยิงศัตรูแล้ว regen เลือดอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่ครับ มันเอาไว้ใช้ feedback ซี ซี ศัตรูได้ผมบางครั้งที่ท่านผู้ชมยิงศัตรูใช่ไหมแล้วท่านผู้ชมต้อง reload ไอตอนที่มันศัตรูตอนที่คุณกำลัง reload อยู่เนี่ยศัตรูมันก็โดน feedback มันก็โดน stun ปวดหูใช่ไหมนั่นแหละจังหวะนั้นคือจังหวะที่คุณสามารถ reload ปืนได้อย่าง safety ผมอาจจะไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องเลือดก็ได้นะฮะประมาณนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่าเป็นเป็น safe อะเป็นทาง safe นะผมถึงแม้ว่าศัตรูที่โดน feedback stun อยู่แล้วแฮกเกอร์ของคุณระยะเวลาหมดลงแล้วใช่ไหมมันก็ยังคงสถานะ stun อยู่ได้อีกแป๊บหนึ่งครับผมเพราะงั้นนั่นแหละบางครั้ง clutch moment อะไรเงี้ย perk แฮกเกอร์อาจจะดีกว่า Copycat Burka อะไรผมนะฮะก็หมดกันไปแล้วผมก็สำหรับบิลในวันนี้ผมก็หากใครแบบว่าอยากจะมีความเห็นอื่นๆ อยากจะมาปรับแต่งอะไรอื่นเนี่ยก็แล้วแต่ผมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผมว่า combo อื่นดีกว่าอะไรไงก็แล้วแต่ผมแต่เท่าที่ผมแนะนำก็คือประมาณนี้ผมโอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับ The Build ในวันนี้ครับผมก็ถ้าหากว่าใครมีคอมเมนต์มีความเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมหรือแม้กระทั่งอยากจะ request The Build part อื่น part ถัดไปอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมนะ แล้วก็อาจจะต้องขออภัยที่ไม่ได้ลง The Build มาเป็นเวลาเวลานานผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่สองเดือนกว่าแล้วมั้งฮะนั่นแหละก็ขออภัยด้วยผมที่ห่างหายไปนานผมไม่ได้ลงคอนเทนต์ Payday มาเลยนะผมก็ไม่เป็นไรนะผมเอาละในตอนนี้ก็คงต้องจบไปเท่านี้แล้วกันผมไม่อยากให้คลิปยืดเยื้อนานเท่าไหร่นะผมนะฮะก็ขอบคุณคนดูที่มาดูกันด้วยอีกรอบนะผมกับ The Build ของช่องนี้ผมนะฮะโอเค ช่วงถัดไปก็จะเป็นของ ไฮไลท์เกมเพลย์ผมก็ได้กลับมาสักทีนะไฮไลท์เกมเพลย์ <laughs> ก็ขอให้ท่านผู้ชมรับชมกันอย่างสนุกสนานกันนะผม แล้วก็จากลาไว้เท่านี้แล้วกันนะผม และเดี๋ยวไปเจอกันใน The Build part อื่น part ถัดไปนะผม บ๊ายบายครัช
All right, connect me again. Enemy medic is no more!
Tracer eliminated!
Kill the medic!
Fucking shield! Get the shield!
They cut the power. Get it back up.
Medic is dead. Don't let the taser get close. Shield!
Get the shield! Shield is dead.
Shield down!
Taser down!
Kill the medic!
Bulldozer's dead!
Stay still!
Kill the medic!
One taser left!
Hit those...
Medic!
Nova, come here! Follow me!
Bulldozer eliminated! Medic is dead! Kill the medic! Houston! Drop it!
Shield is dead!
Hands up! Up! Put your fucking hands up! Kneel! Put your handcuffs on! Look out! Bulldozer!
Quick! Now! Police, keep the cops away from the time lock.
And the medic is no more!
Bulldozer!
Gotta get some meds or it's over! Medic is dead!
Captain has arrived in the A O!
Got the taser!
Watch out for the taser!
One taser left! Taser down! Look out! Bulldozer! Take cover!
Thirty seconds, guys. Better prepare the welcoming party.
Got the dozer! Pain is an illusion! Close it up! Get up! Bulldozer down!